อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ฉันมีกระเพาะไว้ย่อยอาหาร ย่อยผ่านลงมาไปที่ลำไส้ ฉันมีสมองมีปอดหายใจ เอ๊ะตรงนี้ไงหัวใจฉันเอง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันคะคุณครูชาริฟะ
กระเพาะและก็ลำไส้ค่ะคุณครูยาริยะ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเริ่มกันด้วยกับ
กล่าวดูอาเพิ่มพูนความรู้ค่ะ
ร็อบบีซิดานีอิลมันวะรซุกนีฟะฮ์มา
คุณครูยาริยะวันนี้พาอะไรมาด้วยคะ
โอ้วันนี้พาลำไส้มาเลยค่ะ เอาเครื่องในข้างในตัวเนี่ยเอาออกมาข้างนอกให้เด็กๆเห็นให้หมดเลยค่ะ
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีหลายอย่างเลยค่ะ ที่เรียนไปแล้วก็มีหัวใจ
แล้วก็มีอะไรคะ
แล้วก็มีปอด
มีปอด
ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องกระเพาะกับลำไส้นะคะ
คุณครูยาริยะคะ ส่วนนี้คือกระเพาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีหน้าที่ไว้ทำอะไรอะคะ
กระเพาะนะคะ
ใช่ค่ะ
กระเพาะเนี่ยก็จะมีการเชื่อมต่อกับหลอดอาหารนะคะ เราก็จะทานอาหารลงไปที่ปากนะคะ แล้วก็จะลงไปที่หลอดอาหาร พอลงไปที่หลอดอาหารแล้วเนี่ย อาหารก็จะย่อยด้วยกับน้ำย่อยนะคะ จะช่วยในการย่อยอาหารนะคะ ให้ละเอียดมากขึ้น แล้วก็จะลงไปที่กระเพาะค่ะ พอลงไปที่กระเพาะแล้วเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยก็จะเอาสารอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยส่งไปที่ร่างกายของเรานะคะ ส่วนของที่ย่อยไม่ได้ นะคะ ส่วนของที่ไม่มีประโยชน์ของที่ไม่สามารถส่งไปที่ร่างกายได้เนี่ย ร่างกายของเราก็จะส่งลงไปที่ลำไส้เล็ก
ลำไส้อันไหนคะลำไส้เล็กคุณ
นี่เลยค่ะ สีชมพูเลยค่ะ
สีชมพูใช่ไหมคะ
ค่ะนะคะ ร่างกายของเราก็จะส่งไปที่ลำไส้เล็กนะคะ แล้วก็จะส่งต่อไปที่ลำไส้ใหญ่
เอ๊ะแล้วลำไส้ใหญ่ตรงไหนอะคะ
สีส้มนี้เลยค่ะ
สีส้มใช่ไหมคะ
เมื่อส่งไปที่ลำไส้ใหญ่แล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะต้องขับถ่ายออกมาจากร่างกาย ก็จะลงไปที่ทวารหนักของเราลงไปเป็น อุจจาระปัสสาวะนะคะ นี่คือการทำงานของกระเพาะแล้วก็ลำไส้ค่ะ คุณครูชริฟ้าคะคุณครูชริฟ้ารู้ไหมคะว่า
คะ
เราเนี่ยจะดูแลกระเพาะของเรากับลำไส้ของเราอย่างไร
วิธีการดูแลกระเพาะกับลำไส้นะคะ เด็กๆจำไว้เลยนะ วิธีการดูแลกระเพาะและลำไส้นะคะ เด็กๆจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ทานอาหารให้ตรงกับเวลาค่ะคุณครูยริยะ
อ๋อ
อาหารที่เด็กๆไม่ควรรับประทานนะคะ ก็คือหนึ่งเลยคุณครูยริยะ
อะไรคะ
น้ำอัดลมค่ะ
น้ำอัดลมนะคะ
สองขนมหวาน
ขนมหวานค่ะ
ใช่ค่ะสามขนมกรอบๆค่ะคุณครูยริยะ
โอ้โหชอบกินมากเลยค่ะ
กินเข้าไปมากๆแล้วเนี่ยจะทำให้เราร่างกายของเราเนี่ยลำไส้ของเราเนี่ยมันไม่ดีต่อลำไส้ค่ะ แล้วก็จะทำให้ปวดท้องค่ะคุณครูยริยะ
ไม่น่าล่ะชอบปวดท้อง โอ้ไม่น่าล่ะคุณครูชอบปวดท้องแล้วก็
ใช่ค่ะ
ต้องไปหาคุณหมอแล้วก็กินยาฉีดยาด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะ คืออาหารที่เด็กๆไม่ควรรับประทานนะคะ ก็ มีน้ำอัดลมขนมหวานขนมกรอบๆค่ะคุณครูยริยะ ถ้ากินมากๆเด็กๆก็จะทำไมคะปวดท้องเอามากๆเลยค่ะคุณครูยริยะ
แบบนี้ขอกินนิดนึงได้ไหมคะ
นิดนึงได้ค่ะ แต่ก็ไม่ควรมากค่ะ
ค่ะเด็กๆจำเอาไว้นะคะอาหารอะไรที่ทำให้กระเพาะของเราแล้วก็ลำไส้ของเราเนี่ย ป่วยนะคะเราก็ไม่ควรที่จะรับประทาน
ใช่ค่ะ เราก็จะต้องเลือกอาหารที่
มีประโยชน์นะคะ
มีประโยชน์แล้วก็ย่อยง่ายค่ะ
โอ้โห วันนี้เนี่ยเราได้ความรู้แล้วก็สาระมากมายเลยนะคะเกี่ยวกับกระเพาะแล้วก็
ใช่ค่ะ ลำไส
ลำไส้ของเรานะคะเด็กๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
้ ได้ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรา ความรู้ของเราเนี่ย เราต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้วนะคะ
ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะลาเราต้องกล่าวดุอา
ปิดประชุมค่ะ
ปิดประชุมค่ะ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลา
ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย